มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศิริราชแจงเจ้าหน้าที่ติดโควิด-19 ศิริราชแจงเจ้าหน้าที่ 4 คนนะคะติดโควิดไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ แต่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่เอกสารประจำตึกอาคารเรียนไม่เกี่ยวกับผู้ป่วยนะคะ ติดเชื้อจากในชุมชนสัมผัสเสี่ยง 60 เคสค่ะ กักกันแล้ววันนี้ 19 มกราคม รองศาสตราจารย์นายแพทย์นฤทธิ์ กิจณรงค์รองคณบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรและกิจกรรมเพื่อสังคม คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลม.มหิดลค่ะ ได้กล่าวถึงกรณีบุคลากรโรงพยาบาลศิริราชติดโควิด-19 ว่า ผู้ที่ติดเชื้อในโรงพยาบาลศิริราชนั้นไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์นะคะ และไม่ได้ติดจากคนไข้แต่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้านเอกสารและมีการติดเชื้อจากชุมชนที่อยู่อาศัยค่ะ ส่วนสถานที่ทำงานของเจ้าหน้าที่นั้นเป็นอาคารที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนตรวจชิ้นเนื้อทางการแพทย์และส่วนรับส่งร่างผู้ป่วยที่เสียชีวิต ไม่ใช่ตึกที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายผู้ป่วยดังนั้นขอให้ผู้ที่มารับบริการมั่นใจว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยนะคะอีกทั้งโรงพยาบาลศิริราชมีมาตรการในการป้องกันอย่างดี ส่วนผู้ติดเชื้อเบื้องต้น 4 คนนะคะได้ทำการรับไว้ในโรงพยาบาลแล้วค่ะและมีผู้เสี่ยงต่ำ 60 คนให้ทำการกักกันโรคแล้วและต้องรอการแถลงรายละเอียดอย่างเป็นทางการจากคณบดีศิริราช รองศาสตราจารย์นายแพทย์นฤทธิ์กล่าวค่ะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ